รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
My God!
พี่ว่าเขาได้กันยังคะ
จะเหลือเหรอ
เอาเหรอ
ถามว่าท่าไหนก็ไปแล้ว
ไม่ก็แบบเห็นเขาสนิทกัน
ถามไม่ให้เกียรติน้องพลอยพับเพียบก็ได้มาแล้วค่ะ
เอาเหรอ
มันต้องน่าเห็นใจเขานะเขาเหมือนไม่มีที่ยืนตอนที่เขาถูกโดมทิ้งใช่ไหมคะเขาก็เหมือนไม่มีที่ยืนก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งอย่างต้าพี่ก็บอกเขาทั้งสองคนเลยว่าไปด้วยกันไม่ได้พี่เจอกับต้าพี่ก็พูดอย่างเงี้ยไปด้วยกันไม่ได้นะต้า
พี่ติ๋ม
เขาดีกับหนูมากเขาดีกับผมมากเลยบอกมันไปด้วยกันไม่ได้มันคนละ wavelength กันเลยนะคลื่นความถี่
พี่ติ๋มครับนี่พี่ติ๋มแช่งเขาหรือเปล่าครับพี่ติ๋มครับพี่ติ๋มไปบิ้วอารมณ์เขาหรือเปล่า
กลายว่าเรา
น้องพลอยเจอมารเอานี่ไปขังในบ้านแล้วก็เอาโยนข้าวไปใส่ห่อแล้วโยนข้าว
อันนี้เรื่องจริงพี่เต๋า
เรื่องจริงแล้วแต่ทีนี้เนี่ยแล้วตัวเองก็เอากุญแจไปให้ก็เอาไปทิ้งข้างบ้าน เซ็นเซอร์สิครับพี่ติ๋มเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
พี่ติ๋มโดนฟ้องแน่เลย โดนฟ้องแน่เลย
ถึงก็จะเป็นอิตาลีแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ดีเสมอไปแต่ครั้งนี้นี่เป็นครั้งสุดท้ายของพลอยนะผมดู
แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนในวงการเขาก็อาจที่จะยอมรับในสิ่งที่อารมณ์พลอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่ผู้ชายคนอื่นรับไม่ได้ผู้ชายคนนี้อาจจะรับได้
ใช่ผมโดน
My God! My God!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนุ่มไทย อกหักดังป๊อเลยครับ เมื่อนางเอกสาวใส หัวใจโลกสวยพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ที่ตอนเนี้ยปลูกต้นรักหนุ่มหล่อลูกครึ่งจีนอิตาลี มีนามว่าจอนบอกได้คำเดียว อิจฉาครับอิจฉา ตาร้อนเผาเผา
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีกูรูทั้ง6ท่าน อยู่กับแจ๊กกะลีนแล้วก็รายการ Oh My God 101 รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารา และนี่เอาพี่เต๋าทำหน้างง และนี่ค่ะ เราอยู่กับกูรูทั้ง 6 ท่าน พี่ต้อยเอ็กเนอร์ คุณพิญโยรู้ธรรม เต๋าทีวีพูคุณเฮเลนแฉดาราหมอกฤษคอนเฟิร์ม และที่ขาดไม่ได้เจ้าแม่ทีวีพูพี่ติ๋มพนิพาสวัสดีค่ะ และแน่นอนค่ะ ประเด็นเด็ดเผ็ดมันของเราวันนี้เกี่ยวกับสาวฮอตค่ะ โอ้โหละครเขาแรงมากแล้วก็บทบาท โอ้โห ตีบทแตก คุณพลอยเชอร์มานกับแฟนใหม่นี่เลยนะคะอ่ะเราพร้อมไปดูภาพกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
จอนลูกครึ่งอะไรคะ
ลูกครึ่ง
อิตาลี
อิตาลี
อ๋อเหรอเขาไม่ใช่ไทยอิตาลีนะคะถ้าไทยอิตาลีเป็นสะพานนะคะ
ในเบลเยียมเหรอ
ไทยเบลเยียม
ไทยอิตาลีด้วยไทยอิตาลีด้วย
ทุกคนมองที่จอนิดนึงครับมองที่จอ
เขาชื่อจอน
จอนหน้าตาหล่อจังเลย
ไม่แล้วนี่คนก็พูดไทยได้ป่ะฮะ
พูดได้
พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้
ต้อยรู้ไหมฮะอันนี้พี่ต้อยเคยคุยกับเขา
ภาษาอังกฤษได้
เขาไม่ใช่ลึกลับขนาดนั้น
คุณผู้ชมทางบ้านอย่าดูกันจนเพลินนะคะ อย่าลืมโหวตกันมาด้วยว่าคู่ของพลอยเชอร์มานกับคุณจอนเนี่ยแฟนใหม่จะรอดหรือเปล่าค่ะ
Oh my god
รักนี้ของสาวพลอยจะไปรอดหรือไม่รอด กด 1 รอด กด 2 ไม่รอด สามารถร่วมสนุกผ่านทาง SMS พิมพ์ข้อความส่งมาที่ 4560333 ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by TV Pool จำนวน 1 รางวัลท้ายรายการ
ท่านคำถามแรกพี่เต๋าเลยดีกว่าน่าจะงนมาก พี่ว่าเขาได้กันยังคะ
จะเหลือเหรอ
เอาเหรอ
ถามว่าท่าไหนก็ไปแล้ว
ใช่ก็แบบเห็นเขาสนิทกัน
ถามไม่ให้เกียรติน้องพลอยพับเพียบก็ได้มาแล้วค่ะ
เอาเหรอ ขนาดนั้นเลยพี่
เขารู้กันทั้งนั้น
พี่ต้อยว่าไงคะพับเพียบเนี่ย
แล้วทำไมเวลาเลือกคนได้กันไม่ต้องถามพี่ต้อยก่อนสิ
พี่ต้อยใช้ความคิด
คุณถามสไปดูยัง
ว่าใส่ถุงยางหรือเปล่า
พี่ต้อยแรงอ่ะ
เขาบอกว่าคู่นี้หลงกันมากอ่ะพี่พินโยว่าไงบ้างคะ
ก็ดูแล้วก็สมกันดีนะครับ
ค่ะหลงกันไหมคะพี่
พลอยเขาก็แบบมีอะไรมาเยอะแยะมากมายในฐานะเป็นประชาชน
มีอะไรนี่คือ
พี่
อะไรคืออะไรครับ
พูดให้เกียรติพลอยก็มีอะไรคือมีอะไรครับพี่
มีแฟน
เขามีแฟนมาทั้งหมดเท่าที่ผมจำได้นี่จอห์นนี่คนสุดท้ายนี่คนที่ 12
คนแรกคือ
12 คน
คนแรกคือ
คนแรกเท่าที่รู้คือสงกรานต์นี่
ไม่ใช่เก่งเมทัศน์เหรอ
เก่งเมทัศน์นี่ทีหลังเก่งเมทัศน์สงกรานต์มาก่อน
แล้วคนนี้แหละ
คนที่
เฉือนกันนิดเดียวนะฮะ
ที่เด็กผีไง
ด้วยเหรอ
น้องพลอยเจอมารเอาไปขังในบ้านแล้วก็เอาโยนข้าวไปใส่ห่อแล้วโยนข้าว
อันนี้เรื่องจริงที่ถาม
เรื่องจริงแล้วแต่ทีนี้เนี่ยแล้วตัวเองก็เอากุญแจไปให้ก็เอาไปทิ้งข้างบ้าน เซ็นเซอร์สิครับพี่ติ๋มว่าไงเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
แน่นอนว่า
โดน
เต่าด้วยแหละถ้ากูจะไปประจำ
พี่ติ๋มว่าไงคะเท่าที่รู้จักน้องพลอยเชอร์มานที่อยู่ในวงการบันเทิง
เขาก็มีเสน่ห์แต่เขาเนี่ยคือเขาขาดพ่อใช่ไหมเขาก็จะอยู่คนเดียวไม่ได้จะเป็นคนเหงาแล้วก็มันต้องน่าเห็นใจเขานะเขาเหมือนไม่มีที่ยืนตอนที่เขาถูกโดมทิ้งใช่ไหมคะเขาก็เหมือนไม่มีที่ยืนก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งอย่างต้าพี่ก็บอกเขาทั้งสองคนเลยว่าไปด้วยกันไม่ได้พี่เจอกับต้าพี่ก็พูดอย่างเงี้ยไปด้วยกันไม่ได้นะต้า
ความรัก
พี่ติ๋ม
เขาดีกับหนูมากเขาดีกับผมมากเลยบอกมันไปด้วยกันไม่ได้มันคนละ wavelength กันเลยนะคลื่นความถี่
พี่ติ๋มครับพี่ติ๋มแช่งเขาหรือเปล่าครับพี่ติ๋มแล้วพี่ติ๋มไปบิ้วอารมณ์เขาหรือเปล่า
ใจว่าด้วยนะ
ไม่ใช่พี่ติ๋ม
ได้เป็นบิวมากเลย
วันที่เขายังรักกันเลยนะเจอกันต้าโดยบังเอิญ
พี่ติ๋มไปบิ้วเขาได้ไงผม
อันนี้คือเห็นแย้งกัน
ไม่
พี่ต้อยว่า
ไม่คือต้องเข้าใจอย่างนึงนะคือพลอยเนี่ยแฟนคนแรกเท่าที่ผมรู้นี่ก็คือสงกรานต์
สงกรานต์อะไรครับ
สงกรานต์เตชะนรงค์สามีคุณแอฟเนี่ยแหละ
จริงเหรอครับ
ใช่แต่ก่อนนี่สงกรานต์นี่ก็เป็นนายแบบนะ
ใช่
แต่ก่อนนี่เป็นนายแบบดังและเสร็จแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวพ่อเลยส่งไปอยู่นิวซีแลนด์
แล้วก็เลยเลิกกัน
ที่เรื่องสงกรานต์เนี่ยว่าใครส่งไม่ส่งต้องถามพี่ติ๋ม
พี่ติ๋มสนิท
พ่อของคุณสงกรานต์ปรึกษาพี่ติ๋มว่ายังไงคะ
อ๋ออันนี้ไม่พูด เราเอาอย่างนี้กับว่าเราเคยคุยกับแม่แหม่มแม่ของพลอยเนี่ยบ่อยหลายครั้งตั้งแต่สมัยที่เป็นแฟนกับโดมเพราะว่าเขาเป็นแฟนเป็นทหารนะสวยแม่ลูกนี่แบบสวยทั้งบ้านสวยทั้งบ้าน
ถามพี่ปิญโยดีกว่าค่ะในฐานะที่เป็นผอ.สถานีสีขาวโลก้าค่ะไอ้แบบไปจอดจูบเดินกันอย่างเงี้ยค่ะมันเขาบอกว่าแบบมันประเจิดเป็นฝรั่งแล้ว
ไหนฮะรูปไหนฮะไหนฮะรูปไหนจูบ
คือบางอันมัน uncensor แต่แบบบางคนแบบเนี่ยแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงภาษาฝรั่งเนี่ยพี่ปิญโยว่าไงบ้างคะ
เอาตามรูปที่เห็นที่โชว์นี่มันก็ธรรมดานะครับแต่ว่าไอ้เรื่องไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงนี่มันมีเส้นบางๆอยู่นิดเดียว
นี่ฮะกอดนี่ฮะ
เกินเลยหรือเปล่า
โอ้ยโดนจูงมือกันแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดาคือคิดว่าอันเนี้ยน่ารักดี
นี่เขาบอกอีกนะคะว่าพลอยเนี่ยลงทุนบินไปหาฝ่ายชายถึงเมืองนอกคุณเฮเลน
ธรรมดาแฟน
ก็เป็นเรื่องปกติพลอยมีตังค์อ่ะจะนั่ง first class จะบินกี่รอบก็ได้เพราะว่ามีเงินแล้วผู้ชายอยู่เมืองนอกก็คิดถึงกันก็บินไปหา
แล้วถ้าเป็นเฮเลนไปปะคะ
ไปไม่ต้องถามเลย
เฮเลนไม่ได้ไปเมืองนอกนะไปนอกเมือง
ปริมณฑลแต่ว่าผู้ชายอยู่แถวปริมณฑล
แล้วเขายังบอกนะคะว่าเพื่อนของพลอยเนี่ยชอบจอนมากเพราะว่าสเปคเลยทั้งหล่อทั้งรวยสุขุมนุ่มลึก
สเปคเพื่อนคือเพื่อนชอบ อยากได้เองหรือว่าเพื่อนอยากให้เป็นแฟนกับพลอย
พี่เต๋าว่าไงคะจอนเนี่ย
ใช่ได้ข่าวมาว่าเพื่อนเชียร์แล้วก็เพื่อนเนี่ยพาไปเจอกันที่เชียงใหม่แล้วก็พาไปดูตัวพาไปสแกนลิปอ่านนิสงนิสัย
สแกนอะไรฮะสแกนกรรมหรือ
สแกนนิสัยว่าไปกันได้ไหมนู่นนี่นั่นแต่ทีนี้เพื่อนในกลุ่มเขาก็ชอบ happy แต่ทีนี้เนี่ยวิบากกรรมของน้องพลอยเนี่ยอย่างที่พี่ต้อยบอกว่าแฟนเขาเป็นผู้หญิงเจ้าเสน่ห์แฟนเขาเยอะ
เขาเป็นคนที่แฟนเยอะเขาเสน่ห์สูงอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น
ไฟแรงสูงเขาเรียกว่าอะไรเสน่ห์แรงสูง
พี่ต้อยขาสูงถ้าไฟแรงสูงจัด
ตายนะ
อันนี้พี่ต้อยก็จะวกมาแต่เรื่องแบบนี้
ก็จะโดนอีกแล้ว
เขาช่องโลก้านี่ผมโล
พี่ติ๋มค่ะแต่บางคนมองว่าแบบ
ชัดเจนครับ
คือน้องพลอยเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยงค่ะแล้วจะรอดไหมอ่ะกับแบบผู้ชายสุขุมนุ่มลึกที่เขาพูดกัน
กับแฟนเขาไม่เป็นคนอย่างนั้นเลย
เป็นอีกอารมณ์
เป็นคนแบบน่ารักมากอ่อนหวานเขาเคลียร์เหมือนแมวเลยชอบอยู่ใกล้ชิดเขาเป็นคนคนละเรื่องเลยนะ
อันนี้ confirm อันนี้
confirm นี่เรื่องแรกที่เห็นด้วย
อ๋อปกติตีกันตลอด
เพราะว่าจริงๆพลอยนี่เป็นคนน่ารักนะ
ยังไงก็ไม่ขึ้นเงินเดือนให้คุณหรอก
ที่ผมเป็นรูปไป20,000 กว่าได้ไหมได้ไหม
สรุปพลอยเป็นแมว
ไม่นะคืออะไรไปแล้วคุณไปหนูก็เป็นลูกโอ้โหทุกคนผมเดินไป ที่ว่าผมรวยมันก็รูดจังเลย
แต่นี้เรื่องครอบครัวค่ะนี่
เขาซื้อแหวนให้พี่นะจากเซาท์แอฟริกา ปรากฏว่าเอาคาร์ดของพี่บัตรเสริมมาไปรูดมาล้านกว่าบาทดูสิ
Oh my god!
เอ๊ะกูรู้ครับว่าแต่งานเนี้ยให้แฉดารานะครับไม่ได้ให้พี่ติ๋มมาแฉพี่ต้อยคนกันเองนะครับแฉกันเพลินเมากันสนั่นจริง
Oh my god!
มีคำพูดที่บอกว่ารักแท้แพ้ระยะทางพี่พิญโยว่าไงคะ
อันนี้ไม่จริงฮะไม่จริง
เพราะว่าฝ่ายชายเขาอยู่เมืองนอก
ครับไม่จริงเพราะว่าพลอยนี่มีปัญญานะฮะ บินไปได้เนี่ยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้คือ
อะไรฮะเรียนเก่งนะฮะ
ใช้แท็บเล็ต
ไม่ใช่
ใช้อะไรก็ได้มีเครื่องมือเครื่องไม้มือคุยกันได้ แต่บางทีมันก็หลอกได้นะฮะ
เอาหลอกกันเหรอ
ว่าฮัลโหลหลับแล้วนะ แฟนนึงต้องตายใจว่าออก เคยเจอฮะเคยเจอ
สถานีผอโลกา
นี่เจ้าของผอสถานีโลกาฉันว่าติดเชื้อ
เฮ้ยแต่ตะกี้พลอยมีปัญญาหรือมีประภาสเอาชัดเจน
มีปัญญาฮะมีปัญญา
มีประภาสถ้ามีประภาสต้องคิดเยอะหน่อย
อ่ะคุณกิตดีกว่าทำดวงโง่หงโง่เฮงพลอยนี่แบบแฟนเยอะมาก
ขอกระชับกระชับนะ
กระชับเหรอครับ ส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ
อ้าวไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่
นี่ก็คือแช่งเขาอีกแล้ว
ไม่ใช่คือผมบอกว่ามันไม่ใช่ก็คือผมบอกว่าตามทัศนะของหมอดู ผมไม่ได้แบบพี่ติ๋มนะว่าเราไปคบกันไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ ผมบอกตามดวงชะตา
เขาบอกว่าพลอยเนี่ยดวงกุดเรื่องความรักอาภัพจริงไหมคะ
จริงผมคิดว่าเขาน่าจะมีไฝหรือ something อะไรบางอย่างอยู่
มีไฝ
ที่ลับหรือว่าอยู่ในบริเวณหลัง
พี่เต๋าคิดว่ามีไฟตรงไหนคะพลอย
ฉันไปดูของพลอยทำไมฉันไปดูของจอนฉันดู ถามทำไม
พลอยก็เลยจะไปขอดูของพลอยสิ
ไม่เอาอยากรู้สิว่าแบบมันอยู่ตรงไหน
ไม่นะ
ถ้ากิจเจ๋งจริงต้องบอกว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ผมว่าเขาน่าจะมีอยู่ในที่ลับฮะจริงๆฮะเพราะว่า
รับบนรับล่าง
เอ๊ะ ยังไง
อยากรู้
พี่ครับนี่มันรายการบันเทิงไม่ใช่รายการกามาสูตรนะฮะ
กามาสุตาไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าในที่ลับก็แล้วกันซึ่งลับยังไงเนี่ยคิดกันเอาเอง
แล้วเมื่อไหร่พลอยจะพบรักแท้ล่ะหมอกิจ
โอ้โห
พอดูได้ไหมเพราะว่าแบบเป็นห่วงแทนพลอยนะคะ
ก็หมอกิจอายุ35ก็พบรักแล้วกับพลอยนี่แหละผมว่าเนี่ยเพราะจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับหมอกิจนะก็คือเขาอาจจะคบกันจริงๆในช่วงหนึ่งเนี่ยตอนนี้ในช่วงรักแต่ว่ามันไม่ได้ช่วงที่จะต้องเดินไปสู่การแต่งงาน
ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังรักและหลง
ช่วง
โปรโมชั่นช่วงโปรโมชั่น
ไม่เป็นช่วงที่มาทดแทนด้วยทดแทนพอต้าไม่ไปนี่วังเวง วังเวงเหววา
แปลว่าอย่างนี้คือจริงๆคือนี่เรียกว่ารักแท้แต่เป็นช่วงสั้น
ช่วงสั้นใช่ใช่
เป็น season change ก็เปลี่ยนไป
แต่ยาว
คือไอ้จริงๆคนเราเนี่ยนะฮะความรักเนี่ยจากความเป็นจากความเป็นหมอดูนะคือรักกันเดียวไม่พอ
ต้องอะไรคะ
รักกันเดียวไม่พอ
ต้องมีไสยศาสตร์ด้วย
ต้องเข้าใจกันหรือเปล่า
คือคนเราเนี่ยคือความเข้าใจกันเนี่ยคือ มันถึงอยู่กันได้แต่ความรักเนี่ยมันอยู่ไม่ยืดนะส่วนใหญ่เจอกันเพราะคนเราเจอกันจะ present แต่สิ่งดีๆนี่ตอนนี้มานี่
หวานหวาน
เดินเข้ามาเนี่ยดอกกุหลาบวาง
สุภาพบุรุษหนังฝรั่งยังไงอย่างนั้น
ดอกไม้จันทร์
พออยู่กันนานๆก็เมื่อไหร่เมียจะตายเมื่อไหร่เอ๊ะจะมาให้เมียกินอาหารสุขภาพก็ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวมันอายุยืน
ถามพี่ต้อยสิพี่ต้อยเขามองยังไงบ้างครับ
แต่ใจก็ อยากรู้ของพี่ติ๋มเหมือนกันนะคะทัศนคติผู้หญิงมองยังไงกับโปรโมชั่น
ไม่เป็นรักแบบคือรักจัดเต็มเลยคือรักปุ๊บเนี่ยคือเต็มที่
ทุ่มเลย
ทุกคน รักกับใครเขาก็เป็นแบบนี้
ใช่
เขาชอบนอนอย่างเงี้ย
เป็นลูกแมวเป็นลูกแมว
เรื่องผู้ชายคนไหนเห็นก็หลงนะเขาเป็นคนที่มันครบสูตร
พี่อ้อนพี่อ้อน
ไม่หมายถึงอกเอวสะโพก
โอ้โห
พี่ต้อยพี่ต้อย
แต่ยืนยันเลยไม่มีทางไปด้วยกันได้ ไม่มีทาง
ทำไมล่ะคะพี่
ไม่มีทางลูกครึ่งจีนอิตาลีหรือฝรั่งเศสพี่เจอมาแยะแล้วมันเป็นชั่วคราวกว่าทางนั้นพวกนี้ มันก็อย่างนี้ทุกรายมันตื่นเต้น
พี่ติ๋มครับพี่ติ๋มระวังนะฮะเมื่อเทปมันออกไปนิดเดียวเขาด่านะฮะ เขาด่าเลยนะฮะ
พี่สนิทกันพี่เขารู้ว่าพี่หวังดีกับเขาแม่เขากับพี่ก็สนิทดีกัน
ไม่ได้คบผู้ชายคนนี้เพื่อที่จะต้อง
ไม่ได้เพื่อจะแต่ง
เป็นพ่อของลูก
เพียงแต่มันเหงาเป็นเพื่อนกันมีคนสักคนเดินจูงมือกันแค่นั้นเอง
ก็คือคบเพื่อนอนเกี่ยวก้อย
เป็นเพื่อนกันเป็น friend กันเป็นเพื่อนใจกัน
แต่ว่าพี่ต้อยเห็นต่างกับพี่ติ๋มตรงนี้
ไม่ก็เห็นด้วยก็คือเขาไม่ได้แต่งงานกันหรอก
ไม่มีทางและในที่สุดพลอยจะต้องแต่งงานกับคนรวย เพราะว่าพลอยเขาก็เป็นเด็กกตัญญูคนหนึ่ง
ครับจริง
และสิ่งที่แม่เขากรอกเขาตลอดก็เขาคงจะต้องหาผู้ชายที่แบบเดียวกับคุณบุญชัยอ่ะ
เหมือนตั้งวงกดไง
งานมั่นตั้งวงกดพลอยเชอร์มานไป
ไปดูงานก่อนเอ้าเราก็เลยได้จะมาปิดประเด็นนี้กันดีกว่า
เขาเป็นเด็กกตัญญู
ค่ะเรามาโหวตกันเลยดีกว่าว่าคู่พลอยเชอร์มานกับคุณจอนนี่จะรอดหรือเปล่าใครคิดว่ารอดยกมือขึ้นค่ะ
เอ้า
ไม่มีเลย
เอาทำไมก็ได้ฉันขอสวนกระแส
ทำไมอ่ะ
สวนกระแส
ทำไมคะ
เพราะว่าความรักเนี่ยว่า
มองโลกสวย
ตื่นหรือยังครับตื่นหรือยัง
เอาหน้าก็เป็นว่าฉันไม่อยากโดนเขาด่า
อะไรยังไงครับสรุปเสียงเชียร์ช่วงแรกเนี่ยไม่มีคนโหวตให้แต่สุดท้ายเฮเลนกับพี่ต้อยโหวตให้รักพลอยไปรอด2-4 เสียงครับแหมที่โหวตเนี่ยกลัวสาวพลอยจะด่าหัวเอาเหรอครับพี่ต้อยกับเฮเลน
ไม่พี่ต้อย
อ้าวเนี่ยผมเห็นด้วยกับเฮเลน
สองละ
เพราะอะไรไหมคือครั้งนี้เนี่ยพลอยมันจริงจังมากเลยพลอยจริงจังมากกับคนอื่นมากเลยที่คบกับต้าก็อย่างนั้นน่ะแต่คบกับคนนี้ก็มีความรู้สึกว่า จริงจังจริงใจ
มันใหม่อยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่คืออย่างนี้
แต่ตอนนี้มันเป็นดวงมันเป็นช่วงจังหวะดวง
เป็นหมอดูไปเลย
พี่เป็นโยเห็นด้วยไหม
พี่อย่าไปเถียงเขานะฮะ
พี่เป็นโยเห็นด้วยไหมคะ
หมอดูมีสิทธิ์ได้เห็นต่างได้มันคนละอาจารย์
พี่ปิญโยพี่ปิญโย
แอบไปเรียนดวงเมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ว่าในระยะหนึ่งเท่านั้น
ระยะสั้นๆพี่เต๋าค่ะ
ระยะสั้นๆเดี๋ยวพอหมดโปรโมชั่นก็สวัสดีแล้วก็พูดกันว่า thank you
กินละ
ผมฮะ
กินละคะ
ผมก็ ระยะ ชั่วคราว สักระยะหนึ่ง
confirm ว่า
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ขึ้นหอลงโลงกันนะ
ไม่ทราบนะฮะในแต่ในมุมมองของดิฉันเนี่ย
แต่งเหรอครับแต่งเหรอครับ
ไม่ใช่ฟังก่อน
ค่ะ
ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนพลอยแต่ละคนเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าดังดังอะจบอะก็ไม่ยอมกันอีโก้จัดใส่กันนะแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนในวงการเขาก็อาจที่จะยอมรับในสิ่งที่อารมณ์พลอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่ผู้ชายคนอื่นรับไม่ได้ผู้ชายคนนี้อาจจะรับได้
เฉลยผลโหวตจากประเด็น SMS เมื่อวานนี้ อ้ำพัชราภากับแอมพิธานมีสิทธิ์ลุ้นแต่งหรือไม่ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ ถึงก็จะเป็นอิตาลีแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ดีเสมอไปแต่ครั้งนี้นี่เป็นครั้งสุดท้ายของพลอยนะผมดู
พี่ต้อยครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราได้ข้อสรุป 4-2 ใช่ไหมคะ
อันนี้คือ
เอาละค่ะ
เมาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ผู้ชายอิตาลีเจ้าชู้มาก
เอาเป็นว่าวันนี้เรา
คือแบบว่าพี่ต้อยกำลังจะสื่อว่าพี่ต้อยอาจจะมีดีก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวคุยกันนอกรอบนะคะ วันนี้เราบอกแล้วค่ะเราเตือนคุณแล้วว่าติดตามชมรายการเราเนี่ยจะโอ้ my god กับโอ้ my god 101นะคะเดี๋ยวไปคุยกันต่อ แต่พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้เรามีประเด็นแซ่บกว่าเดิม
สรุปว่าแต่งกี่คนเนี่ย
แต่ง 4-2 ไงพี่พรุ่งนี้ประเด็นฮอตบอมธนินกับโฟกัสเดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะคุณผู้ชมลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงใคร มีคนเลี้ยงอยู่แล้ว พ่อแม่ยินดีเลี้ยงออกจากวงการได้ทุกเมื่อจะทำอะไรก็ได้ ถ้าจะพังพังด้วยกันทั้งคู่
ใช่
7-8 คน
บอมมีครบ7คน
จริงๆพี่ต้อย
พี่ครับ ขุนแผนยังอายนะฮะ
ไม่จริงๆแล้วมันต้องครบ
มีเมีย4-5 คน
นี่ไปแค่นี้เองไปแค่นี้การอีก3จะครบ10
เขามองว่าสวยหรือเปล่าอยากกินหรือเปล่า
ไม่ได้มองว่าสวยหรือเปล่ามองว่าใช้เบอร์แป้งเบอร์อะไร
อคติ
ฉันไม่เคยมองว่าเขาเป็นผู้ชาย
ว่าสมมติว่ามีแฟนอยู่5คนแล้วคนหนึ่งจอมแฉเนี่ยจะมาตอแยทำไม อยู่ได้ก็อยู่ไป ไม่มาตอแยอย่างนี้
ไปอย่างนี้จะเอาเป็นแฟนเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติอยู่ไปอยู่มาไม่พามันไปกินข้าวมันอัดคลิปด่าอีกทำไงล่ะ
เอาละสิประเด็นวันพรุ่งนี้แซบขาดใจพอพูดถึงประเด็นบอมธนินกับโฟกัสเหล่ากูรูเนี่ยยิ้มหน้าบานเป็นจานกระด้งเลยยังไงก็เพลาๆเรื่องฝีปากกันบ้างนะครับคุณเต๋าสงสารน้องทั้งสองคนเขานะครับ
Oh my god!